สวัสดีค่ะ ครูชื่อนางรัตนาแก้วจรัส มาจากโรงเรียนวัดแป้นทอง สามวาวิทยา สำนักงานเขตคลองสามวา กรุงเทพมหานคร วันนี้เรามาเรียนเรื่อง number จำนวนนับกันค่ะ นักเรียนดูรูปนะคะ เป็นรูปอะไรเอ่ย เป็นรูปครอบครัวเป็ดกันค่ะ คราวนี้เรามาเรียนเรื่องจำนวนของเป็ดกันค่ะ เป็ดหนึ่งตัว อ่านว่า one duck เป็ดหนึ่งตัว one duck ถ้าพูดเป็นประโยค พูดว่า there is one duck มีเป็ดหนึ่งตัว พูดว่า there is one duck ใช้คำว่า is นะคะ เป็ดหนึ่งตัว ใช้ is นะคะ ต่อไป ดูนะคะ เป็ดหนึ่งตัว เป็ดสองตัว เรามานับจำนวนเป็ด one two เป็ดสองตัว พูดว่า two ducks two ducks ถ้าเป็นประโยค ใช้คำว่า there are สังเกต are นะคะ A R E มีเป็ดสองตัวขึ้นไปใช้ there are และให้เติม s หลังคำว่า ducks นะคะ พูดเป็นประโยคเราพูดว่า there are two ducks มีเป็ดสองตัว ต่อไปค่ะ มีเป็ดกี่ตัวคอยนับนะคะ one two three เป็ดสามตัว พูดว่า three ducks three ducks พูดเป็นประโยค ว่ามีเป็ดสามตัว พูดว่า there are three ducks there are three ducks มีเป็ดสามตัวค่ะ ต่อไปค่ะ มีเป็ดหนึ่งตัว เป็ดสองตัว เป็ดสามตัว เป็ดสี่ตัว นับจำนวนเป็ดกันค่ะ one two three four มีเป็ดสี่ตัว พูดว่า four ducks four ducks มีเป็ดสี่ตัว พูดเป็นประโยคว่า there are four ducks there are four ducks มีเป็ดสี่ตัวนะคะ ต่อไปค่ะ นับจำนวนเป็ดกันนะคะ one two three four five มีเป็ด 5 ตัว เป็ด 5 ตัวพูดว่า five ducks five ducks พูดเป็นประโยคว่ามีเป็ด 5 ตัว พูดว่า There are five ducks มีเป็ด 5 ตัว There are five ducks เป็นไงกันบ้างคะ นักเรียนได้เรียนรู้จำนวนของเป็ดแล้ว เรามาอ่านสะกดคำ one two five นะคะ เรามาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ Are you ready? พร้อมหรือยัง One two three four five มีเป็ดจำนวน 5 ตัวค่ะ คราวนี้เรามาอ่านสะกดคำพร้อมๆกันค่ะ One O N E one two T W O two three T H R E E three four F O U R four five F I V E five การบอกจำนวนให้ใช้คำว่า there is สำหรับสัตว์หนึ่งตัว There are สำหรับสัตว์สองตัวขึ้นไปนะคะ สังเกตดูนะคะ ถ้าหนึ่งตัวใช้ there is สองตัวขึ้นไปใช้ there are เป็นไงกันบ้างคะ นับจำนวนเป็ดเป็นกันแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปถึงเวลาสนุกแล้วค่ะ มาฟังเพลงสนุกๆกันค่ะ ชื่อเพลงว่า Five Little Ducks
Five little ducks went out one day over the hill and far away. Mother duck said quack, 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 quack. But only four little ducks came back. 1, 2, 3, 4. Four little ducks went out one day over the hill and far away. Mother duck said quack, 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 quack. But only three little ducks came back. 1, 2, 3. Three little ducks went out one day over the hill and far away. Mother duck said quack, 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 quack. But only two little ducks came back. 1, 2. Two little ducks went out one day over the hill and far away. Mother duck said quack, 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 quack. But only one little duck came back. 1. One little duck went out one day over the hill and far away. Mother duck said quack, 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 quack. But none of the five little ducks came back. Sad mother duck went out one day over the hill and far away. Mother duck said quack, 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 quack. And all of the five little ducks came back. Five little ducks went out one day over the hill and far away. Mother duck said quack, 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 quack. And all of the five little ducks came back.
ขอขอบคุณคลิปวิดีโอเพลงจาก YouTube เพลงเด็กที่ให้เราได้เรียนกัน Goodbye Bye bye.